ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ เห็ดขาวดินนี่ เห็ดขาวดินเราไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอา เฮ็ดอีหยัง อุ้ยเห็ดเพิงก็ออกแท้เนาะ
เห็ดผึ่งก็ออก
เห็ดเพิงข้ามน่ะ
เห็ดผึ่งข้ามเห็ดผึ่งเขา
แซ่บเด้อ
ยาย ใส่กระยังไว้
อ้าวคือได้หลายดอก
ป้าดมือนี่ป้าสิเต็มกระยังเลยเด้อพี่น้อง
ว่าวเห็ดบ่ออกได้นี่
ป้าเว่าเห็ดบ่ออกนะคะ
อืม
ถ้ามันออกมันสิได้สองกระยังพุ่นแล้วเนาะ
อืม
สองกระตา หาตัวพี่น้อง บ่ได้หาตัวหาเห็ด
ขึ้นมาทางนี้
เฮาก็หาเฉยๆนี่ละจ้ะ ปล่อยมือเนาะคืออันน้ำอันน้ำ โอ้ยนะคะ
ข้างนั้น
เพิ่นกะลี่อยู่นี่เด้อพี่น้อง
ดีอยู่สายตาคือยายก็เห็นดอก
อ่านี่
มันรีโรด
ลี่โลดว่าสั่น
แม่
ใช้ละอีกดอกหนึงโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
คู่ข้างเนาะ เห็นแล้วบอก
จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ
เออ
พี่น้อง โอ้ย เจ้าลี่อยู่ไสยายล่องก็เห็น
เอ้ยอยู่ในหลืบหิน
นะคะ เจ้าซีรีอยู่ใสอยู่ลืมหินก็ยังเห็นพี่น้องเอ
อื้มเอาจับเจือได
ย สายตา เดี๋ยวเดี๋ยว
สายตาของพี่นั่นหวาน
สายตาอ่านกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับเจือ
พูดเพิ่นเอาทางนั้นจิ้มทางแหลมเพิ่นบ่จิ้มโอ้ยโนอาญาเจ้านายเอ้ย้
ฮะฮะ โอ ยซ้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยงามแล้วงามแล้ว
อุ้ยงามค่ะเท่
โอ
โอ้โหห้นอพญา
ยอายาย งามเลย
โอ้โหอันนี้นะหนอพญานะคะนี่
อืม บ่คิดว่าสิได้
แจมแจมแจมเล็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 ม
บ่คิดว่าสิได้เด้อมื้อนี้พี่น้อง
เล็ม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 
เนี่ยค่ะ
แหลมมากเลยค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ที่มาหาเห็ดกับแม่พีกับยายรองนะคะมื้อนี้นะคะปลอดภัยนะคะน้ำบักจับบ่ติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ดูคลิปให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แถวนี้ไม่มีเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเห็ดมันกำลังออกได้นี่ มืออื่นมาหาเนาะ มืออื่นเนาะ
อืมเบิ่งก่อน
มันไปอยู่บ่โน่นน่ะนะ
นั่นไหน
โคกนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่
ไปก็ไปไปพวกนั่นแหละก็เมื่อ
เออ
นี่สิบ่ทันเขาย่านเขาออกเที่ยงสินะ
เนาะ
อืมเขาสิคือมื้อนั้นเลยว่าออกสามโมงแล้วก็ออกไปเช้าแน่ไปสิไปสามโมงมันบ่ทันว่าซั่น นี่ก็ออกไปเที่ยงเขาเพื่อสิฮอดเฮาก็เพื่อสิมือฮอดอีกเด้ ยายนี่สายตาหากินอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังเห็น
ฮะ
เดี๋ยวอาเจ้าเลยสายตาหากิน ทุกวันนี้ก็ยังเห็น
เมื่อให้เมื่อให้ตาถาล่างเนาะเฮาก็ไปเนาะ
อืม เข้าก็ไป
แล้วก็หนึ่ง แกงก็ได้มือเลย
แกงก็ได้
ให้ตาถาแกงคือเก่าเจ้าก็มาแบ่งเอาจบ
โอ้ยถ้ามันหนูกินแล้ว
บ่ได้หน่อยได้ผูกครึ่งก็ยังนะ
ให้มันดอกนุ่มจนมือจะผ่ากระหลายได้หลายเนาะยายเนาะ ถ้ามันเป็นดอกเทา
จ้ำน้ำเดียวนั่นล่ะมันจังถือเดียว
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวค่อยสิมาจ้ำน้ำแรง
เออจ้ะ
อืมบ่ต้องแบ่งไปดอกมันมันสิบ่พอกิน จ้ำเอาคลิปแล้วก็พอ เฮาก็ได้
จ้ำอาทิตย์พอนะ อันนั้นโอ้ยกูนาย แต่ว่าคนบ่มานี่
เออ
ปลอดภัยอุ้ยแม่พี่
นะ
เฮ้ย มีแม่นบ่มันออก
ฮะ
โคกดินแดงมันแม่นพี่ลึกแท้บ่
ไปแล้ว
มองค่อยเอานะ
อ๋ออยู่ดอกค่ะมันกำลังออกแบบนี้ระยะนี่ยางไป
บ่แบบนี้ได้อันนี้มันกำลังออก อืม
ตัวนี้เลยคุณ
อันนี้ละมันกำลังออกนะ
คุณบอกด้วยเนาะ
ดอกบานอันนั้นเมื่อวานบ่ได้เกี่ยวเด้อ
คุณเช้าแล้วก็เท้า
มันสิออกไปเรื่อยๆ
ถ้าปีนี้เห็นแล้วออกหมดปีลงเลยเนาะ
อืม
นี่ฝนตกแล้วมันก็เอาฝนตกแล้วก็เอา
เอาเอาฮ้อนนี่ละเห็ดออกนะ
อืม
แถวนี้ก็แม่นเบิดมาทางโคก
อืมแล้วมันเถอะ
ตรงที่มองอีก
คุณโคกมันแดงมาเราไปน่ะ
นี่มองนี่ มองใกล้ๆนี่อ้าน้ำฝนตกอีหลีเนาะ
ว่าตกแห้งอยู่ไหนเมื่อคืนนี้ยายเอ้ย
ฝนตกเมื่อคืนนี่ตี
จะบอกมันแห้งแล้วเมื่อคืนนี้
เท่านี้ล่ะโคกนี่ล่ะ ฮัลโหล อืม
เออเห็นไหมว่าเฮามีไปน้ำลุงจะหาพวกอ้อมแอมอ้อมแอมละทางมือฮะเฮาก็จะไปน้ำลุง
อ๋อลุงผัดบอกเฮาเลยเด้
ในโซนนะคะ ฮะ
ลุงผัดว่าให้เฮาแล้วเนาะ
ทำมาแล้ว
แล้วเพิ่นสิว่าบอกเราบ่ไปก็อย่าเจ้าเด้อ
บอกแล้วก็เลยเยอะไป เยอะไปมาแล้วยังบอกเห็นมีเยอะไปแล้วมีบอก
เออ เล่าจนบอกให้ปิดโทรศัพท์เนาะ
อืม
มีผีเห็ดออกเพิ่งไป
แล้วมันออกก่อนเราใช่ไหมนะ เอฟ ซี เอ้ยพี่น้องเอ้ยนะคะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพลอแล้วว่าผีเพลอก็ไม่ได้เอามาหิวน้ำ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้ก่อน ยังบ่ทันได้ลงน้ำยังบ่อิ่ม
เออก็คือเราเด้อมันค่อยจักคลิปนี้ได้ นาทีปลายฮะเบิ่งได้โตก็โตไม่ได้โตก็แล้วไป
โอ้ได้หลายเติบเลย
เสียดายแต่มันเท่าเนาะยาย แม่นดอกนุ่มลงไปจะโอ้ย หวาน มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อผลงานมื้อนี้เด้อนี่ นะคะ เท่าเท่าก็สิเอา
เจ้าเอาละบ่
จ้ะ
แล้วไม่หาเบิ่งให้ เอฟซีเบิ่งเฮ็ด
เอาอยู่ นี่นะคะ ครึ่งกระหยังนะคะวันนี้นะขนาดไปแค่หย่อมๆนะอันนี้ถ้าเฮาไปหาจับเจือคือสิได้หลายกว่านี้เนาะมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี แต่เฮาก็เฝ้าไปธุระนะคะ เยี่ยมรถยาย ผลงานของสองเซียวเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอจบอยู่ในกระหยังนี่แหละค่ะ
สองเซียวกับยายรองนะคะ จบอยู่ในกระหยัง
<laughs> ค่ะ
จบอีหยังอยู่ในกระหยัง
จบ เอฟ ซี ค่ะ
จบความฮักเจ้ากับตาถาบอก
อ่า อ่านี่ นี่ นะคะขอขอบคุณ
เพราะว่า วันนี้เรามาเจอกันช้าไปนะคะ
ขอบใจค่ะ แอน
นะคะ
เรามาเจอกันช้าไปนะคะ
เรามาเจอกันช้าไปมันก็เลยเฒ่าพี่น้องเออนะคะดอกบากไง
อืม
ขั้นมันบ่เฒ่านี่เด้อพี่น้องนะคะตุ้มซ้ำกำปั้นนี่เด้อนี่น่ะมันบ่ได้น้อยเด้อดอกมันน่ะ
เออบักใหญ่หนึ่ง
อืมบักไงได้ค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ดอกบานซ้ำกระดงหว่า <laughs> โอ้ บ่แม่นหน้าบานซ้ำกระดงเด้อพี่น้องเฮ็ดบานซ้ำกระดงเด้อ
อืมบ่
อืมแม่นค่ะบ่แม่นหน้าบานได้
ห้ามาสร้างว่าแท้ซะ
อ่ะเฮ็ดบาน แต่คนก็หน้าบานอยู่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะ